สวัสดีครับ วันนี้ผมมีแอปดีเป็นศรีคู่เครื่องสำหรับ iPhone มาแนะนำเพื่อนๆที่ต้องการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอจากแอป IG หรือ Instagram ได้ง่ายๆเลยครับ นี่เป็นอีกหนึ่งแอปดีที่ต้องมีคู่เครื่องไปชมกันเลยครับ ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเปิดแอป App Store แล้วดาวน์โหลดแอปชื่อ inSaveo ครับ แอปนี้แจกให้ใช้งานฟรี แต่ก็รีบโหลดกันดีกว่าครับ เพราะหลายๆ ครั้งหลังจากที่ผมรีวิวแอปไปแล้ว มีคนไปโหลดกันเยอะๆ ทางผู้พัฒนาแอปก็เปลี่ยนจากแอปฟรีเป็นแอปจำหน่ายบ่อยๆ ครับ ดังนั้นไปโหลดมาเก็บกันไว้ก่อนครับ ลิงก์ในการดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิป หลังจากที่ดาวน์โหลดและติดตั้งแอปเรียบร้อยแล้ว วิธีการใช้งานก็ง่ายมากครับ ให้เพื่อนๆ เปิดแอป IG เปิดไปยังวิดีโอที่ต้องการดาวน์โหลดครับ จากนั้นแตะเมนูจุดสามจุดด้านบน ในเมนูที่แสดงขึ้นมา เลือกคำสั่งคัดลอกลิงก์ จากนั้นกลับไปที่หน้าจอ Home เปิดแอป inSaveo แตะในช่อง Page Post Link Here ลิงก์ที่เรา Copy จะถูกวางโดยอัตโนมัติ ให้แตะ Done จากนั้นแตะ Preview and Save เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ ในการใช้งานแอปนี้ในครั้งแรก เพื่อนๆต้องอนุญาตให้แอปเข้าถึงรูปภาพในเครื่องของเรา เพื่อให้ตัวแอปทำการเซฟวิดีโอได้นั่นเองครับ จากนั้นให้เพื่อนๆเปิดแอปรูปภาพขึ้นมา เพื่อนๆก็จะเห็นวิดีโอที่เซฟมาจากแอป Instagram หรือ IG ง่ายๆแบบนี้เลยครับ วิดีโอนี้อยู่ในเครื่องของเราจะเปิดดูเมื่อไหร่ก็ได้ครับ ไม่ต้องมีเน็ต เปิดดูแบบออฟไลน์ได้ทุกเวลาที่ต้องการครับ เพื่อนๆอย่าลืมไปโหลดกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ